ค่ะเช้านี้มาไหว้อีปู่เด้อเช้านี้นะคะ น้องมะนาวกับพี่สาวกับยายข้างบ้าน <laughs> นี่ค่ะอ้ายใหญ่มาไหว้อีปู่นี่ค่ะ
โบว่าไปเอาถาดมาใหม่
พอแล้ว
เอาถาดเอาไปดอกอะไรดอก
โชคดีมีชัย
ไปเลี้ยงเรื่องเขา
เอามาเลี้ยงบ่ต้องกรีดกูกรีดแหละ
มันสิพ่อบ่ล่ะ
ออกจากถุงบ่มันหลาย
ใช้มีด
หน้าคือแดง
นั่นเลยมีดมีดมีด
เอามาแหงไปข้าวเดียวถูกหมูมาอีกเนี่ยมันหน่อยโพด
นี่อันมาผู้บุรี
เออพาขาไป แต่ง
ก็บ่เอาออกเนาะ
ผู้ใดแต่งก็ได้ดอก แต่งบ่ยากดอก แต่งก็บอกกล่าวเพิ่นได้แต่งก็ได้
น้ำกันเนี่ยแหละเดี๋ยวจุดธูปกับจุดน้ำกันแห้ง
เจาะอยู่บ่เจาะตัวเนาะ
เอาเบิ่งมีดมันคือบ่